สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุขคนมื้อนี้หล่านี่มีแนวมาเฮ็ดให้พี่น้องเมืองเด้อพี่น้องจ้ามื้อนี้นี่จะมากินชาบูจ้ะนำเสนอชาบูนี่เป็นชาบูของแบรนด์ไทยเรานะคะ มีเลขจดแจ้งอย.เรียบร้อยนะพี่น้องทุกตัวเลยนะคะนี่เห็นบ่ นี่ทุกตัวเลยปลอดภัยนะคะนี่เป็นแบรนด์ไทย ชาบู3รสชาตินี้จะเป็น ชาบูรสต้มยำชาบูน้ำดำแล้วก็ ชาบูหมาล่านะพี่น้องนะทั้ง3ตัวนี้เลยเดี๋ยวอีหลาจะมาลองเปิดเฮ็ดไปพร้อมๆกันกับพี่น้องเลยเนาะอันดับแรกเลยจ้ะนี่ ใส่เส้นมาม่าก่อนจ้ะ รสชาติถูกปากคนไทยแน่นอนนะคะแล้วก็ที่สำคัญราคานี้ไม่แพงจ้ะ ใส่เส้นไป นี่โอ้โหเครื่องเยอะมาก เครื่องหลายคักได้พี่น้องนี่เครื่องเยอะมากเลยจ้านี่ มีปูอัดโอ้โหมีหลายอย่างพี่น้อง เครื่องเยอะมากจริง บอกเลย นี่ลงไป โอ้โห นี่ แล้วก็ผงมาม่า ชาบูนะ หอมมากจ้ะก็หอมรสต้มยำมาม่าเท่านั้นแหละพี่น้อง จากนั้น นี่ อันนี้ส่วนที่หนึ่งอันนี้ส่วนที่สองจ้ะ ส่วนนี้แหละสำคัญพี่น้องที่แบบว่าเป็นหม้อชาบูแบบพกพานะพี่น้องไปหน้าไปโขกเด้อหิวเข่าบ่ต้องก่อฟงก่อไฟ พกอันนี้ไปก็พ่ออ่ะเติมน้ำไปก่อนจ้ะ นี่ฉันชอบนี่ แล้วก็ใส่น้ำลงไปในนี่ อ่ะ นี่จ้ะ ก็วางซ้อนกันลงไปแบบนี้นะคะ นี่ มาล่อเมืองว่ามันสิเดือดป่ะเนาะโอ้ โห รุนแรงมากค่ะ ฉันลืมปิดฝามันค่ะ นี่ ต้องปิดไว้อย่างนี้ด้วยนะคะ มาค่ะมาค่ะปล่อยให้เท่าทั้งสองรสนั้นก็เดือดเดือดฟดๆไปนะคะอันแรกก็คือนี่จะเสร็จแล้ว ชาบูมาม่านะคะชาบูต้มยำ อ่ะมากินน้ำกันจ้ะ เล่นเส้นก่อนเลยเนาะ เนื้อหมูจ้ะ ปูอัด ขอพูดกันมี่ มีสาหร่ายให้จ้ะ คือเครื่องอ่ะ3รสเนี่ยเครื่องครบมาก แล้วก็ให้เครื่องเยอะด้วยนะคะในราคากล่องละ159 บาทส่งฟรีเด้อพี่น้องเด้อ3กล่อง300ส่งฟรีจ้ะ สาหร่าย รสชาติถึกปากคนไทยแน่นอน อร่อย อุ้ย รสน้ำดำ จะเป็นเส้นนี่ เส้นเขียวอ่อนเขียวขี้ม้า โอ้ยฉันลอยปลาหมึกเธอหน่อยนะ ปลาหมึกอร่อย เดี๋ยวจะขึ้นช่องทางการสั่งซื้อให้นะคะ ส่งฟรีตั้งแต่กล่องแรก159 บาท3กล่อง300ส่งฟรี แซ่บ อันนี้รสน้ำดำ เส้นจะเป็นเส้นสีเขียวขี้ม้า คล้ายๆสีหมี่หยก อันนี้กลิ่น สาหร่ายจะออกมาเยอะหน่อย อุด้งอุด้ง คือยังกินอุด้งเลยพี่น้อง เส้นเหนียวนุ่มดีนะ ใส่หมูใส่สลาย เครื่องเยอะค่ะ ปลาหมึก โอ้หอนหอน เนื้อหมู หมูสไลด์ติดมันนิดๆน่ะ เอา อันนี้รสหม่าล่าค่ะ อุ้ยเส้น งดงามมาก วุ้นเส้นอืดแล้วก็งดงามห่อน หม่าล่าค่ะ เครื่องมันแน่นจริงๆอ่ะ ปลาหมึก ปูอัด เนื้อหมูสาหร่าย เยอะมากเส้นนี้โอ้โห กินสองคนกับอิ่มจ้ะ หอมหม่าล่า เผ็ด เผ็ดมากเลยอ่ะ เนื้อหมูหมักดี โอ้เส้นไหม คือยาวแท้ เนื้อหมูหมักดีจ้ะเนื้อหมูจะออกมันๆเค็มนิดๆนัวๆ แซ่บจ้ะ มาล่าเนี่ยจะรสชาติเข้มข้น กลิ่นมาล่าออกแล้วก็ เผ็ดจ้ะ ส่วน น้ำดำนี่ ความรู้สึกเหมือนเรากินอุด้งอ่ะพี่น้องอุด้งเลยแซ่บดีจ้ะหอมนุ่มละมุนกินง่าย รสน้ำซุปเนี่ยคิดว่าคุณแม่คุณยาย ป้าน่าจะชอบ ส่วนมาม่าไม่ต้องพูดถึงเข้มข้นอร่อย รสต้มยำมาม่าเลยจ้ะ หมักหมูดีมาก แซ่บ โอ้หวานอยู่ เข้มข้นมาก ไม่ต้องปรุงอย่างเลย สามารถจะเอาผักเอาชีสเอาอะไรมาใส่ได้นะ เพราะว่าเวลามันเดือดอะพี่น้องมันเดือดคือจังอันเปิดกระทะเปิดแก๊ส เตาถ่านห่อเตาแก๊สห่อเลยพี่น้องเดือดแรงมากแล้วก็ร้อนรุนแรงจริง กินไปเงื้อจากไปพี่น้อง นี่จ้ะ หลากอะนำเสนอ หม้อชาบูนะพี่น้องแบรนด์ของไทยนะคะทุกอย่างมีอย.ผ่านกระบวนการจดแจ้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะรสชาติกลมกล่อมถูกปากคนไทยแน่นอนค่ะแถม ของในนี้พี่น้องวัตถุดิบทุกอย่างเนี่ยเกรดดีแล้วก็ให้เยอะมากๆนะคะให้เยอะให้เยอะทุกอย่างเลยแล้วก็ปรุงรสชาติออกมาแล้วอร่อยค่ะทำง่ายกินง่ายแล้วก็สนุกไปด้วยนะคะ1กล่องราคาเพียง159 บาทส่งฟรีนะคะพี่น้องโปรโมชั่น3กล่อง300 บาทจัดส่งฟรีเช่นกันค่ะถ้าผู้ใดสนใจอยากจะลองกินชาบูแบบพกพาหม้อพกพาแบรนด์ของไทยแล้วก็รสชาติถูกปากคนไทยในราคาย่อมเยาแบบนี้อีหลาตึงลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้อยู่ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อแนะนำเลยค่ะ มีอยู่3รสนะคะ รสหม่าล่า ชาบูน้ำดำ รสต้มยำนะคะอร่อยทุกรสค่ะแล้วแต่ว่าใครจะชอบความเข้มข้นแบบไหน รสหม่าล่าก็จะออกหม่าล่าเลยนะคะแล้วก็เครื่องแน่นส่วนน้ำดำนี่ก็จะออกนึกถึงอุด้งเวลาเขากินอุด้งอะพี่น้องอุด้งก็จะหอมละมุนกินง่ายกลมกล่อมนูนๆเบาๆนะ คิดว่าคุณแม่คุณยายคุณป้าน่าจะชอบนะคะรสนี้แล้วก็รสต้มยำนี้น่าจะเป็นแบบว่า สายแบบ จะแซ่บจะแซ่บกับบ่แซ่บจะเบากับบ่เบานะพี่น้องจ้ามันแบบว่าได้ออกทั้งสองรสนะรสต้มยำใส่มาม่าเฮานี่แหละพี่น้องแซ่บจ้ะแล้วก็เครื่องเยอะมากมีหอดข้าวโพดโอ้ยมีทุกอย่างพี่น้องมีปลาหมึกมีหมูให้ มีหลายอย่างอ่ะพี่น้องคือว่ามันแน่นมากอ่ะพี่น้องใส่ปุ๊บหนึ่งคนอ่ะถ้าไม่เป็นคนกินเยอะกินจุจริงๆอ่ะกินบ่เมิดดอกพี่น้องสองคนพอดีเลยซื้อไปเลยหนึ่งกล่อง อิ่ม สิไปโคกไปหน้า ไปซ้ายก็ได้พี่น้องบ่ต้องแบก เครื่องอุปกรณ์ไปเด้อจ้ะมีอันนี้กับน้ำเปล่าก็พอจ้ะกินได้ซ้อนส้อมมีให้เมิด ฮ้อน อ่ะ ข่อยมักในความมีสาลายของเจ้านี่ล่ะ ปลาหมึก สาหร่ายได้เยอะมาก เมื่อเขาแตก เครื่อง texture ดีมาก ได้หย่ำทุกอย่างเลย โอ้ยผ่านผ่านผ่านแบรนด์ไทยก็สู้แบรนด์ต่างชาติได้นะเนี่ย นี่ตัวเห็ดมันห่อนพี่น้องเอาออกกัน ข่อยลืมมาออกเพราะอะไรแม่กินไปได้กับห่อนแบบนั้น สู่ตายพะยะค่ะ ชอบมากเลยอะไรที่เป็นชาบูชาบูเนี่ย เอาวุ้นเส้น หม่าล่า ปูอัด หมู สาหร่ายก็มี สดกัน มันร้อน มันเป็นหมาล่าที่แบบว่า ไม่ได้หมาล่าแบบพุ่งเกินเหตุจนกินแล้วลิ้นชากินแล้วแบบ บ่แซ่บแบบนี้นะมันเป็นแบบหมาล่ากลมกล่อมนะพี่น้องมันเป็นรสชาติแบบว่าถูกปากคนไทยนะคะ กินง่ายค่ะ แต่ถามว่ามันแซ่บคือจังกินตำบักหุ่งตำกุ้งสดบ่มันคนละอารมณ์เด้อพี่น้อง แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับการกินซุกี้ จิ้มจุ่มนี่สินะ อารมณ์คล้ายๆกันจ้ะแค่อันนี้จะรสชาติจัดจ้านขึ้นมาหน่อยนะ แล้วก็ บ่ต้องเตรียมหยังเตรียมแค่น้ำเปล่า เท่านั้นแหละแล้วก็ บ่ต้องเตรียมหม้อเตรียมกระทะ เลิกงานมามีเมื่อย เรียนมาเหนื่อยๆออกกำลังกายมาเหนื่อยๆเรียนพิเศษมาเหนื่อยๆนะคะ ขึ้นโคกขึ้นป่าเก็บหงเก็บเห็ดไปดำหนองดำหน้าเกี่ยวของเกี่ยวเขานะพี่น้องจ้ากลแง่กลกีโปมเด้อพี่น้อง ซื้อไปให้คุณแม่คุณพ่อคุณยายเด้ออีหล่าเด้ออยากจะลองกินชาบูแบรนด์ไทยนะคะ แบบอิหล่าพากินเมืองแล้วก็ง่ายๆสบายๆนะพี่น้อง ทักแชทเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ผู้ใดสนใจก็แอดลิงก์ไลน์ใต้คลิปในอีหล่าตึงดิ่งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้เรียบร้อยจ้าสำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้ว สวัสดีจ้า